สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะโอ้ ได้หนึ่งดาบเลย เคลียร์คัทชัดเจนนะคะ จริงๆเรื่องความรักเนี่ย เวลาขึ้นหนึ่งดาบมา ไพ่ดาบเนี่ย มันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอกนะคะ มันหมายถึงการตัดความสัมพันธ์ก็ได้ นึกออกไหมคะ เป็น เป็น เป็นไพ่เรื่องความสำเร็จ อ่า นะคะ แต่ว่าก็มันแลกมาด้วยความเจ็บปวดนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องที่เราต้องตัดสินใจ อ่า ต้องการความชัดเจน อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นคำพูดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการเซ็นสัญญาก็ได้ <laughs> นะ อ่า หลายสิ่งอย่างมีห้าดาบมาด้วยนะ อดีตก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะในเรื่องความสัมพันธ์ แล้วถ้ามีแฟนเนี่ย มันคือมันเนี่ย เคลียร์คัทชัดเจน เห็นป่ะ มันมีไพ่เดอะซันเข้ามาด้วยนะ แต่ว่าเรื่องอะไรต่างๆที่มันยังไม่ชัดเจนนั้นมันจะ มันจะเปิดเผย มันจะเคลียร์นะคะ อะไรที่ไม่เข้าใจกัน มันก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ว่ามันจะแย่ซะทุกอย่าง ไม่ใช่นะ แต่มันเหมือนกับความชัดเจน ความแน่นอน อืม การเปิดเผยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ปกปิดเอาไว้นะคะ โดยเจอห้าดาบมาเนี่ย มันก็จะเปิดเผย อย่างนั้นใครที่ทำอะไรไม่ดีกับเรา ใครที่โกหกตอแหลหลอกลวงเรา ใครที่คอยอิจฉาริษยาเรา ใครที่ประเภทแบบ เอ่อ หาเรื่องหาราวใส่เรา พวกเนี้ยมันจะเปิดเผยมาหมดเลย ณ ปัจจุบัน ก็จะได้รู้ไปเลยว่าใครดีไม่ดี ใครรักจริงไม่รักจริง อะไรประมาณนั้นน่ะ มีไพ่ไฮพริสมาอีก เพราะฉะนั้นก็จะมีคนอื่นเข้ามาสอดแทรกในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ณ ตอนนี้คุณได้ไพ่คิงมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เป็นคู่ คนมีคู่อยู่แล้วเนี่ย คู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนน่ะ เนี่ย เป็นคนที่แบบ nice nice guy นะ เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ รักทุกคน คล้ายๆแบบพี่เบิร์ดรักทุกคนนึกออกไหม <laughs> อาจจะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นมันเลย มันจะเลยมีคนอื่นเข้ามาพัวพันไง เออ มันจะมีคนอื่นเข้ามาพัวพันง่ายด้วย character ที่รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่า รักทุกคนน่ะ เออ รักทุกคน ดูแลทุกคน อะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเราเลยต้องการความชัดเจนไง คุณจะมารักทุกคนไม่ได้ ดูแลทุกคนไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ อ่า <laughs> คือมันได้แค่คนเดียวนะ เนี่ย คนเดียวพอนะคะ ไม่ต้องไปเผื่อ ไม่ต้องไปหลายใจ ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะมากมาย จริงๆไพ่คิงเนี่ยนะคะ คือ คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อ ข้อดีของเขาเนี่ยคืออย่างที่บอกไง เขาเป็นคนที่ดูอบอุ่นน่ะ อ่า นะคะ เป็นคนที่แบบพึ่งพาได้ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีนะคะ เป็นคนที่แลดูเอาใจใส่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันด้วย character แบบนี้มันจะทำให้ดึงดูดคนเข้ามาหาค่อนข้างที่เยอะนะคะ มันเป็นดาบสองคมอะนะคะ แต่อีกใจนึงก็คือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่อย่างที่บอกไงว่าด้วยความที่ค่อนข้างที่จะแบบดูแล take care ชาวบ้านไปทั่วเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ <laughs> มันก็จะมีปัญหาที่แบบคนอื่นเขาก็จะอาจจะเข้าใจผิดได้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนี่ยทำอะไรให้มันชัดเจนมันก็จะดีนะ มันมีไพ่สองเหรียญมาด้วย คนอื่นๆจะเข้ามาพัวพันเยอะนะในเรื่องเนี่ยคืออาจจะไม่ได้จริงจังหรอกนะเขาอาจจะไม่ได้จริงจังก็ได้นะคะแต่แต่ว่าเอาให้มันชัวร์ก็ดีนะก็เป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์มันก็ให้ความรู้สึกว่าเราเองอ่ะต้องแบบเนี่ยคือเหมือนแบบต้องคุมแฟนอ่ะเนี่ยนะคะคนนึงเป็นดาบอีกคนเป็นถ้วยไงนะคนนึงก็ปล่อยลอยตัวอีกคนนึงก็ต้องมาคอยจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ต้องมาคอยจัดการนะคุณแฟนซะคุณแฟนซะเพราะว่าคุณก็แบบเนี่ยช่วยบอกชาวบ้านให้รู้นะฉันเนี่ยฉันมีตัวตนอยู่นะฉันเป็นแฟนนะนี่สถานะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้โสดนะอะไรประมาณนั้นจะได้ให้คนอื่นรับรู้กันไปทั่วทั่วเลยอย่างเงี้ยนะเนี่ยนะคนอื่นจะได้รู้นะคะว่าเนี่ยฉันคือ the one อะไรประมาณนั้นนะเรื่องของสัมพันธ์เรื่องของความรักก็คือก็อย่างนี้แหละนะก็ เหมือนกับบอกให้ชาวบ้านเขารู้ว่านะเนี่ยคือผัวฉันเนี่ยเมียฉันอะไรประมาณ <laughs> เออก็จะเป็นแนวนั้นนะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องคนอื่นเข้ามาแต่ถามว่ามันมีก็มีแต่ว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นคิงที่แบบค่อนข้าง easy อะสบายๆนะคะใช้ชีวิตสบายๆนะ แต่ก็ไม่ไม่คือโดยส่วนตัวคือตัวเองอาจจะไม่มีนะแต่คนอื่นพยายามเข้ามามากกว่าก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ย มาดูในเรื่องของคนโสดกันบ้างเลยค่ะคนโสดเป็นยังไงบ้างคนโสดจริงๆแล้ว เอ่อ มันเหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ strict พอสมควรในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจอะไรใครสักเท่าไหร่นะคะคือคุณไม่ชอบคนที่ไม่ชัดเจนอ่ะ อืม ไม่ชอบคนที่ไม่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตรงข้ามกับคนที่มีคู่นะเนี่ยพอไม่ชัดเจนปุ๊บอีคิงเข้ามาเนี่ย แปลว่าคนที่เข้ามาพัวพันเนี่ยกับชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ดูแล take care ใส่ใจดีนะคะแต่คุณระแวงไงอืมระแวงนะคะคือไพ่ Queen เนี่ยเป็นตัวที่บอกให้รู้ว่าเป็นคนที่เอ่อ เป็นคนที่ฉลาดนะคะเนี่ย Queen แล้วมีดาบเข้ามาอีกนะเนี่ยนะคะมีห้าดาบเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณจะไม่ชอบใครก็ตามที่แบบมา ทำเหมือนเราเขาเรียกทำทำเล่นๆทำสนุกอีอีควีเนี่ยคนนี้เป็นคนที่ชอบทำอะไรเล่นๆสนุกๆด้วยนะคะเนี่ยมี The Sun เข้ามาอีกนะคะ The Sun จริงๆมักควรจะบอกเลยเออเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความสุขใช่ไหมคะแต่เวลา The Sun เข้ามาปัญหาของ The Sun คือเป็นเป็นตัวที่บอกให้ว่าสนุกสนานรื่นเริงไงมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเวลาเข้ามากับคนนี้นี่คือทำอะไรสนุกสนุกเล่นๆนึกออกไหมบางคนก็ชอบมาล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคนประเภทนี้คุณจะแบบปิดใจอ่ะเนี่ยคุณจะไม่ให้โอกาสคนประเภทนี้เลยนะคือเขาเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเราดูออกเนี่ยไพ่เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าเราดูออกนะว่าเป็นคนแบบไหนเนี่ยพวกเนี้ยพวกนี้มันจะเป็นคนสองหน้าที่จะซ่อนความจริงเอาไว้บางทีเขาบางทีคนบางคนเขาแค่อยากจะเอาชนะเฉยๆเข้าใจป่ะเอาชนะเฉยๆแปลว่าอะไรแปลว่าเขาแค่อยากจะทำให้รู้ว่าเขาสามารถที่จะเอ่อเอา เอาชนะความรู้สึกของเราได้เอาหัวใจของเราไปได้อะไรประมาณนี้ทำให้เรารักเขาได้ทำให้เราชอบเขาได้แค่นั้นเอง เออแค่นี้แหละ แล้วถามว่าเขารักเราไหมเปล่าต้องการแค่นี้นะคะมันจะมีคนประเภทนี้อยู่นึกออกไหมคะเออเขาเรียกอะไรนะหลอกให้รักแล้วก็จากไปอะไรประมาณนี้ <laughs> something like that นะมันก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย คนพวกนี้ก็จะแพ้ทางกับคนกับผู้หญิงแบบเนี้ยเนี่ยนี่คือคู่กัดเลยนะจะบอกให้นะแพ้ทางกันนะคะ นึกออกไหมคนนึงก็คือเล่นสนุกสนุกใช้อารมณ์แต่อีกคนนึงนี่คือแบบไม่เลยค่ะค่อนข้างที่จะ strict ค่อนข้างที่จะเข้มงวดเพราะฉะนั้นคนนี้จะมาฟันคนนี้ได้ง่ายๆเลยนะฟันนี่คือสู้กันได้อะเออนะประมาณอิตานี่มึงมีร้อยเล่ห์เพทุบายเจอคนนี้ไปปุ๊บจบเลยนะคะทำอะไรเขาไม่ได้นะคะมันก็เป็นลักษณะนั้นเพราะนั่นคือชาวราศีกรกฎเองค่อนข้างที่จะเข้มงวดในช่วงนี้คือแบบค่อนข้างที่จะต้องการคนที่แบบจริงใจไงต้องการคนซื่อสัตย์จริงใจไงไม่ใช่แบบพวกแบบสองหน้าแค่อยากจะเอาชนะเฉยๆนะคะทำทุกอย่างเพื่อที่ต้องการจะเอาชนะเราเฉยๆแค่นั้นเองนะคือเอาชนะแล้วก็จบก็เรารู้สึกว่าคล้ายๆกับแบบมึงไปเล่นตรงนู้นนะ <laughs> เนี่ยมึงไปเล่นตรงนู้นนะเนี่ยไปเล่นกับคนอื่นนะเนี่ยไปครับไปเล่นกับคนอื่นนะไปเล่นกับคนอื่นเถอะนะอย่าไม่อยู่กูอย่าไม่อยู่กูอะไรประมาณนั้นนะคะก็จะเล่นสัตว์นี้เพราะนั้นคนโสดในช่วงนี้เนี่ยค่ะถามว่าโสดยังโสดอยู่ นะคะยังโสดคนโสดก็ยังโสดอยู่แต่ถามให้มีคนชอบไหมมีนะคะมีคนชอบนะคะแต่ด้วยความที่เรารู้สึกค่อนข้างที่จะแบบเราไม่ชอบคนที่มาเล่นๆกับเรานะคะไม่ชอบใครที่แบบว่ามาแบบไม่จริงใจอะไรเงี้ยนะคะแล้วเราก็ดูออกด้วยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วมันยังบ่งบอกได้อายุที่เยอะขึ้นด้วยนะคะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ควีนนี่คืออายุเยอะด้วยนะคะด้วยอายุที่มากขึ้นประสบการณ์ที่มากมายที่มันสั่งสมมาที่เจอคนสันดานแบบนี้นิสัยแบบนี้เข้ามานี่แบบดูคือแบบมองออกอ่ะอ่าก็ก็จะไม่เสียเวลากับคนประเภทนี้อ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความว่าคนโสดมีคนชอบแต่เราไม่ชอบมัน นะคะคนที่มาพัวพันกับเราณตอนนี้ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่นะคะแต่ถามว่าในอนาคตมันจะดีไหมมันก็เป็นความหวังของเรานะเอาจริงๆนะคือมันเป็นความหวังอะโดยท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราต้องการคือคนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันจริงๆนะคะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจริงๆนะคะแล้วก็พยายามนะคะพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าคุณอยากจะได้คนประเภทนี้คือคนประเภทนี้ก็ต้องเป็นคนที่พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี นะคะที่สำคัญคือเราอาจจะให้โอกาสไม่ใช่ว่าคือไพ่ควีนเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณไม่ให้โอกาสนะ คือให้โอกาสเขานะเพียงแต่ว่าเขาเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยนะไม่ใช่มาทำเล่นๆหัวๆอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่รักผู้หญิงสักคนหนึ่งอะหรือรักผู้ชายสักคนหนึ่งนะคะคุณต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองพอสมควรนะเขาถึงจะยอมรับคุณได้นะคะอย่างที่บอกไงว่าเป็นไพ่ที่บอกว่ามองในเรื่องเหตุผลนะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือมันถ้วยกระดาบไงอีกอันนึงอันนึงคือใช้อารมณ์อีกอันนึงใช้เหตุผลมันมันตรงกันข้ามกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ที่บอกในเรื่อง balance มันก็มีแหละ อีสองเหรียญอะเรื่องของการ balance เรื่องความรู้สึกเรื่องความแบบบางทีบางคนก็บอกว่าเฮ้ยบางทีความรู้สึกบางอย่างมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงบางคนก็ก็ขี้อายบางคนเขาก็เขินเขาก็พูดไม่ได้ ถ้าถ้าตอนนี้นะ ราศีกรกฎก็แบบมึงไปเล่นตรงนู้นนะอะไรเงี้ย <laughs> มึงไปเล่นที่อื่นนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องการคนกล้าคนที่มีความกล้าพอนะคะมันอย่างที่บอกไงมันเราอยู่ในจุดที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบเด็กน้อยมากุ๊กกิ๊กมันไม่ใช่รักแบบไปใสๆอะนะคะแต่มันเป็นความรักที่เราต้องการที่จะแบบสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ อ่าต้องการที่จะจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์ไพ่นี้จะเป็นตัวที่บอกเรื่องความจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะไม่เล่นอ่าไม่เล่นเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกใครที่ยังไม่แน่ใจใครที่ยังก็ก็พักเอาไว้ก่อนนะคะก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ไม่ได้อะไรกับเขานะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันจะมีเวลาระยะเวลาการพิสูจน์ judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่าบางทีนะคือต้องดูอะดูอุปนิสัยใจคออะนะคะ แต่ แต่นะคะไพ่ judgment เนี่ยมันจะมีอีกความหมายคือประเภทที่บอกว่าเจอแล้วชอบเลยแต่งเลยก็มีนะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกรกฎท่านใดก็ตามนะอย่างที่บอกมี The Sun เข้ามาอยู่นะเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากสำหรับชาวราศีกรกฎบางท่านเนี่ยนะที่โสดมานานแล้วนะคุณโสดมานานมากเลยนะคะอยู่ตัวคนเดียวมานานแล้วเนี่ยคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งนะที่คุณแบบรู้สึกถูกคอถูกใจอ่ะอืมคือเจอเนี่ยเจอแล้วชอบอ่ะเจอแล้วชอบรู้สึกว่าใช่เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะแต่งงานเลย นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูกันไปนานๆดูกันไปนานๆดูกันไปนานๆแล้วเนี่ยมันก็จะดูกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันก็จะไม่มีอะไรนะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมเออมันก็จะดูกันอยู่ไปเรื่อยๆอ่าแสดงว่าคนนี้ยังไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่แต่จะมีสำหรับบางคนที่เรารู้สึกเจอแล้วใช่มันก็จะมีนะเพราะฉะนั้นยังถือว่าเป็นความหมายที่ดีเนี่ยนะคะเนี่ยเจอแล้วใช่แต่คนที่พยายามนานๆแล้วจะไม่สำเร็จ ตัวนี้เป็นไพ่ที่บอกนะจริงๆเรามาเจอกันนี่ไม่ค่อยดีนะคือแปลว่าอะไรยิ่งยิ่งคบกันนานยิ่งรู้จักกันนานอ่ะมันความสัมพันธ์มันยังไม่พัฒนาไปไหนสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นแค่เพื่อนนะอ่าสุดท้ายจะกลายเป็นแค่เพื่อนอย่างที่บอกครับเนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบไพ่ที่บอกคู่กัดอ่ะนะคะเป็นคู่กัดนะคะมันไม่ใช่คู่ทุกข์คู่ยากมันไม่ใช่เป็นคู่กัดเพราะฉะนั้นยิ่งอยู่กันนานยิ่งรู้จักกันนานมันจะกลายเป็นเพื่อนที่เข้าใจกันรู้จักกันก็คือคนนึงเขาจะชอบคุณนั่นแหละนะเขาอาจจะชอบเราแต่ว่าเราก็รู้สึกความความรู้สึกเรามันไม่ได้ไงเข้าใจปะความรู้สึกเรามันไม่ได้แต่เรารู้ว่าเขาเป็นคนที่โอเคแหละอยู่คุยด้วยได้ไว้ใจได้ก็เป็นลักษณะแต่ว่า ให้มากกว่านี้ไม่ได้ อ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นไปนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็ไม่ถือว่าแย่นะอ่าไม่ได้ถือว่าแย่นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะเจอคนอย่างที่บอกไงสำหรับบางท่านนะมีโอกาสที่ยังจะเจอคนที่คนที่ใช่อ่ะ นะคะคือจริงๆแล้วมันมันให้ความรู้สึกว่า พอเจอแล้วปิ๊งเลยใช่เลยแต่งเลยนี่มีนะเอาดีๆนะสำหรับบางคนนะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากอ่ะมันเป็นเซนส์นะไพ่ตัวนี้ยังเป็นตัวบอกเป็นเป็นเซนส์เป็นเรื่องของความรู้สึกอ่ะนะคะเป็นที่คือหาคำอธิบายไม่ได้นะต่อให้คุณมีไพ่ถือดาบก็ตามนะมาเจออีนี่นี่คืองงตึบเลยนะคือแบบว่าก็ไม่รู้เหมือนกันให้คำตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงเป็นคนนี้ แต่งกันแบบงงๆอ่ะนึกออกไหมเออก็งงๆแต่ถามว่ามีความสุขใช่ค่ะอยู่แล้วมีความสุขจริงด้วยนะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีความเป็นตัวตนของเราอยู่นะไพ่นี้เป็นตัวที่แบบเรามีความเป็นตัวตัวเองค่อนข้างที่จะสูงเป็นคนที่มีความชัดเจนเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคนที่เข้ามาอยู่กับเราเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนแบบนี้แล้วเขาก็ชอบชอบที่เราเป็นเป็นแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสาเหตุที่บอกว่าทำไมเจอปุ๊บก็อยู่ด้วยกันเลยแต่งแต่งงานกันเลยอ่ะนี่เป็นอีกตัวนึงที่คอย support ซึ่งมันก็เลยทำให้มีโอกาสสูงมากนะสำหรับบางท่านนะต้องบอกไว้ก่อนนะบางคนนะไม่ใช่แบบทุกคนนะไม่ใช่นะ สำหรับบางท่านจะรู้สึกอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะในเรื่องของความรักนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากนะสำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ